อ่าสวัสดีครับ วันนี้ครูแววันจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่าไม่ครบช่องเลยนะครับ ไม่ครบช่องสถานีโทรทัศน์และวิทยุครับ นำมาฝากนะครับ หลายๆคนมีโซนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตัน ตันค่าแล้วก็ ศูนย์ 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 แล้วก็ วิทยุนะครับ วิทยุ มีการตั้งค่า ง่ายๆนะครับนำมาฝากให้คุณผู้ชมนะครับเอาไม่มีสัญญา
ที่มีขวากหนามถ้าเธอพลั้งไขว้ไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนี
เดี๋ยวนะครับไปที่ อ่าเดี๋ยวนะครับ ไม่มีสัญญาณครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ใส่รหัสศูนย์ ศูนย์ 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 แล้วก็ การจัดช่อง เดี๋ยวนะครับไปที่อ่า การติดตั้ง ช่องรายการวิทยุ เดี๋ยวนะครับ
ทางเดินที่มีขวากหนาม
นี่ เดี๋ยวนะครับ
ถ้าเธอพลั้งไขว้ไปฉันคงเกิด
ตั้งค่าติดตามติด
พร้อมช่วยเธอ
การตั้งค่านี่ครับค้นหาอัตโนมัติ
เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน
แล้วก็ เดี๋ยวตั้งค่าดาวเทียม เดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยว เพิ่มช่องรายการ นี่ครับการชาช่องรายการนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่า มีปัญหานะครับว่าวิทยุเนี่ยเราใส่รหัสก่อนนะครับใส่รหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ไปที่ ข้อมูลช่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต
ระบบทีวี
ฝรั่งนิยมรับประทานบางชนิดไม่ได้ให้คุณค่าสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
อัปเดต เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปที่ข้อนี่ครับ
ร่างกายและให้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่กันนะคะ
นี่ครับวิทยุจะช่องแบบนี้ครับ วิทยุเป็นวิทยุของนี่ครับ นี่ครับวิทยุติดตั้งแล้วนะครับบางทีเนี่ยอาจารย์ค่าผิดนะครับใส่รหัสที่ศูนย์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 แล้วก็ช่องรายการทีวี แล้วก็ใส่ตั้งค่าอีก ตั้งค่าแล้วก็ใส่อีศูนย์ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ติดตั้งจัดการจัดช่อง จัดช่อง โอเค ข้อมูลช่อง อ่าเดี๋ยวนะครับ ติดตั้งนะครับไปที่รายการวิทยุ เดี๋ยวนะครับ ใส่นะฮะศูนย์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  แล้วก็ไปที่ติดตั้งรายการ เพิ่มช่องรายการไม่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะครับตั้งค่าคนตั้งค่าช่องรายการ นะครับ ค้นหาอัตโนมัติ นี่ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังโหลดอยู่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับตอนนี้อัปเดต ตั้งค่าช่องนะครับ ตั้งค่าช่องเสร็จปั๊บนะครับ สักครู่หนึ่งตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดพัดลม กล้องเนี่ยจะมี ภาพคมชัดนะครับติดตั้ง นี่ครับ นี่ครับตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จ นะครับตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ตั้งค่าปั๊บ โดยค้นหาโดยอัตโนมัติเอง เพียงแต่ช่องสามช่องอื่นไม่มีเลยเพียงแต่ช่องสามอย่างเดียว ก็ลองไปทำดูมีกล่อง psi ถ้า คลื่นอื่นก็ไม่ติดนะครับ ก็ ดูจะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับ ไปใส่ใน YouTube ตั้งค่าอัปเดตค้นหาอัตโนมัตินะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับไอใส่ไทยคมไทยเตรียมดาวโฮมหกนะครับ หกสิบเอ็ดแล้วนะครับ ช่องสามมาแล้ว อันนี้เป็นช่องสามนะครับ ก็ตั้งค่าเป็นช่องสามทำไมช่องอื่นไม่มีเลยครับ เออเราไปถามศูนย์ psi นะ ว่าจะจัดการช่องแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ครับถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะเจอเลย ช่องสาม โอเค ทีนี้ ตั้งค่าช่องนะครับ ตั้งค่าช่องด้วยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ